สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บ ฐิตินาฏ บูรณกิจเจริญนะคะ ปัจจุบันนะคะจิ๊บนะคะเป็น Senior Assistant นะคะ Vice President นะคะทำอยู่ด้านฝ่ายส่งเสริมและพัฒนานะคะ ผลิตภัณฑ์ค่ะ หรือ Product Training ค่ะ ที่บริษัทหลักทรัพย์นะคะ Finansia Syrus จำกัดมหาชนค่ะ ตอนนี้ทำด้านการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ ให้กับทางพี่ๆ IC RM ค่ะ
สิ่งที่ชอบที่สุดในงานที่เราทำ
สิ่งที่ชอบที่สุดในงานเลยจริงๆเลยชอบในเรื่องของการได้รู้ศึกษาข้อมูลต่างๆ แล้วก็ได้ถ่ายทอดข้อมูลต่างๆเนี่ยให้กับพี่ๆในบริษัทนะคะ ให้กับคนอื่นๆด้วย ทั้งในเรื่องของการที่เรามีข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ หรือประจวบกับเรื่องการวางแผนการเงินนะคะ เราสามารถที่จะมา digest ย่อยต่างๆ ให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ถ่ายทอดให้คนอื่นได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในสายงาน แล้วก็นำไปสู่ในการพัฒนาความรู้ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ
เคยเจอปัญหาไหมครับ
โอ้โห เจอบ่อยเลยค่ะ ปัญหาของจิ๊บที่เจอเนี่ยคือด้วยความข้อมูลมันเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ข่าวสารต่างๆ ที่ต้องคอยอัปเดตตลอดเนี่ย ก็อาจจะมีหลุดบ้างหรือ catch up ไม่ทันบ้าง เราก็จำเป็นจะต้องมีการตั้งหลักนิดนึง หรือบางครั้งเราจะผลิตหลักสูตรออกมาเนี่ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องเอาองคาพยพทั้งหมดที่เรามีอะค่ะ มาย่อยหรือดัดแปลงต่างๆ แล้วก็ออกมาสู่ในเรื่องของทุกอย่างให้ออกมาเป็นเรื่องง่ายๆ ให้ทุกคนคนที่เรียนกับเรารู้สึกสนุกแล้วก็อยากติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องเอาชนะ pain point ในเรื่องความยากของเนื้อหาให้ได้ค่ะ
สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดคืออะไรครับ
ค่ะภาคภูมิใจที่สุดเลยจริงๆ ก็คือการที่เราได้เห็นในเรื่องของการที่เราทำงานออกมาสำเร็จมาเป็นหลักสูตรต่างๆอะค่ะแน่นอนว่าอย่างที่ Finansia ค่ะเรามีการออกหลักสูตรนะคะหลากหลายมากมายเพื่อตอบโจทย์ให้กับทางโบรกเกอร์ต่างๆ หรือพี่ๆเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าของเรา กลุ่มลูกค้าของจิ๊บในที่นี้คือจิ๊บได้นำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับ RM IC เนี่ยซึ่งแต่ละคนก็มีความรู้พื้นฐานที่แตกต่างกันไปอะค่ะแต่เราสามารถเห็นในเรื่องของ progress ในการพัฒนาในเรื่องของทั้งความรู้หรือทั้ง soft skill ต่างๆเนี้ยออกมาในรูปแบบของในเรื่องของเนื้องานหรือรวมถึงยอดขายที่มันเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะอันนี้เราก็ภูมิใจว่าเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆที่ทำให้องค์กรได้ขับเคลื่อนออกไปได้ดีขึ้นนะคะ
มีเคล็ดลับไหมครับ
โอ้ เคล็ดลับเหรอคะก็ใช้เคล็ดลับจิ๊บเชื่อว่าพี่ๆหลายคนมีเคล็ดลับดีๆแต่สำหรับจิ๊บใช้คำว่าแบบ action speak louder than word ค่ะนั่นก็คือจิ๊บรู้สึกว่าการกระทำอะค่ะดังกว่าคำพูดมากกว่าเพราะฉะนั้นจิ๊บรู้สึกว่าหลากหลายทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ตามแต่ต้องลงมือทำก่อนได้ลองก่อนมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่ใหม่หรือยากเงี้ยต้องทำก่อนดีกว่าที่จะแบบแค่พูดอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นเคล็ดลับอันนึงที่ทุกคนสามารถที่จะทำดูไม่ว่าจะถูกผิดเราจะเรียนรู้เป็น lesson learn ของเราในครั้งต่อไปค่ะ
งานที่เราทำมีส่วนช่วยในสังคมไทยได้ยังไงบ้างครับ
สำหรับจิ๊บเลยจิ๊บรู้สึกว่าก่อนที่จิ๊บจะมาทำด้านหลักทรัพย์อะค่ะจิ๊บก็ทำในสายงานเรื่องของธนาคารเหมือนกันทั้งสองงานที่ผ่านมาเลยหรือว่าที่ทำมาตลอดเนี่ยคือจิ๊บจะเป็นแนวให้ความรู้ทางการเงินให้กับทั้งประชาชนข้างนอกหรือรวมถึงพนักงานในองค์กรต่างๆหลักๆเลยจิ๊บรู้สึกว่าเราเป็นฟันเฟืองเล็กๆเนาะที่ให้ความรู้ด้านการเงินออกสู่ในเรื่องของสังคมไทยจิ๊บรู้สึกว่าทุกๆคนนะคะจิ๊บเชื่อว่าความรู้ทางการเงินของคนไทยสมัยก่อนอาจจะยังไม่รู้จักมากนะแต่ตั้งแต่เราเจอวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตของโควิดหรืออะไรทำให้เราตื่นรู้ว่าเอ้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ทุกคนจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยคำว่าเงินสำรองฉุกเฉินเรื่องวางแผนทางการเงินหรือรวมถึงแผนเกษียณเนี่ยคืออะไรบ้างจิ๊บรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอนาคตโดยเฉพาะของคนไทยเพราะว่าเราจะไปคาดหวังการฝากชีวิตไว้กับสวัสดิการของรัฐเพียงอย่างเดียวในอนาคตหรือประกันสังคมหรืออะไรต่างๆอย่างเดียวคิดว่ามันไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าส่วนนี้มันสามารถที่จะให้ความรู้ได้ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
การเป็น IC ณ ปัจจุบันเนี่ยเพียงพอสำหรับการไปต่อสู้กับสภาวะเศรษฐกิจยังไงบ้างไหม
จิ๊บเชื่อว่าไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมในเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์เท่านั้นนะคะที่จำเป็นจะต้องตื่นรู้หรือ transform ตัวเองให้มากขึ้นนะคะจิ๊บเชื่อว่าหลายๆอุตสาหกรรมที่พี่ๆอยู่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีเขาเรียกว่า knowledge ต่างๆหรือปรับเปลี่ยนให้เท่าทันกับยุคดิจิทัลในปัจจุบันนี้จิ๊บเชื่อว่าเราหลายๆคนเนี่ยจะต้อง smart มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น smart IC ก็ตามแต่อะไรเงี้ยค่ะในปัจจุบันเนี่ยมีคู่แข่งมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์เองธนาคารเองหรืออะไรก็ตามแต่และเราเองก็มีกลุ่ม target ที่เราตั้งใจที่จะแบบกลุ่มนักลงทุนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่ๆ IC เองอยู่แบบเหมือนเดิมหรือไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่ามันอาจจะไม่เพียงพอจำเป็นจะต้องปรับให้ตัวเอง smart มากขึ้นสามารถที่จะ cross sell product ต่างๆให้มากขึ้นเพื่อที่จะดึงนักลงทุนดึงลูกค้าของตัวเองให้อยู่กับเราทำอย่างไรให้เราแข่งขันให้กับบริษัทหลักทรัพย์หรือสถาบันการเงินอื่นๆที่มีต้นทุนต่ำกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมองข้ามช็อตไปเลยว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ใช่แค่หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศหรือในบริษัททั่วไปและผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เราอาจจะต้องมองไปถึงโอ้โหอาจจะต้องข้ามช็อตไป cover ถึงประกันด้วยหรือเปล่าค่ะอันนี้มันจำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้ให้ครบด้านนะคะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ